ครับ สวัสดีครับ แฟนเพจชาวนาปุ๋ยยาเมล็ดพันธุ์ออนไลน์ครับผม วันนี้เราจะมาสาธิตหรือว่าแนะนำการใช้ตัว หัวเชื้อไทแคปแฮปปี้เดย์นะครับผมเป็นหัวเชื้อไว้สำหรับผสมปุ๋ยเพื่อลดอัตราการใช้ปุ๋ย เม็ด การผสมไม่ได้ยุ่งยากอะไรครับ แฟนเพจทักมาถามโทรมาหาว่าการใช้ไทแคปเนี่ยผสมยังไง วันนี้เรามีคำตอบให้แล้วครับผม คือผสมวันนี้เราจะใช้ผสมกับเป็นปุ๋ยนี่สามสิบศูนย์ศูนย์ของแมวเงินครับผมเนี่ยเป็นปุ๋ย ที่ผสมมาเรียบร้อย เม็ดสวยงามครับผมนี่ขั้นตอนแรกเลยไม่ยุ่งยากครับ เปิดปากกระสอบออกมาเทลงบนถังเลยเนี่ยมีทีมงานช่วยวันนี้ครับผม นี่น้องทีมงาน นี่ เทออกมาไทแคปหนึ่งกล่องผสมได้ต่อหนึ่งกระสอบนะครับ หนึ่งกล่องต่อหนึ่งกระสอบ วิธีการผสมไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายครับ เทออกมา ตอนแรกเม็ดปุ๋ยก็จะเป็นสีขาวธรรมดา สีขาวล้วนแบบนี้เลยครับ แล้วก็จะมีปุ๋ยเม็ดปุ๋ยสูตรทางบริษัททางร้านแมวเงิน ใส่ไปมาเป็นสูตรที่ทำให้ ต้นข้าวเขียวทนเขียวนาน เขียวใบตั้ง เขียวใบไม่กล่องครับ นี่ แล้วตัวไทแคปของเราก็จะมีตัวนี้นี่จะเป็น รูปลักษณ์แบบนี้เลยครับ นี่ กล่องแบบนี้เลย แล้วข้างในจะเป็นผงสีชมพูเนี่ย การผสมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ข้างในนี่จะเป็นผงผสมแห้งๆ โดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมาช่วยอะไรเลยครับผม เนี่ยพอเราแกะออกมาปุ๊บฉีกโรยไปที่ ปุ๋ยที่เราเทลงบนเนี่ยได้เลยครับ เนี่ย โรยไปธรรมดาเลย
ไม่ต้องใช้น้ำเป็นส่วนร่วมนะครับ ผสมแห้งๆ โดยการใช้ปุ๋ยแล้วก็หัวเชื้อตัวนี้ผสมได้เลย เนี่ย สีหวานเจี๊ยบครับ เนี่ย การทำไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับหนึ่งกระสอบห้าสิบกิโล ต่อไทแคป เป็นหนึ่งกล่องต่อหนึ่งกระสอบครับผม อ่าเริ่มต้นการผสมได้ง่ายๆฉีกพอ ฉีกผงผสมหัวเชื้อไทแคปลงไปแล้วก็ใช้จอบนะครับเกลี่ยไปเกลี่ยมาปกติอย่างนี้เลย ไม่ยากอะไรครับผม เราจะผสมไปหว่านหนึ่งกระสอบหลังหว่านเสร็จกับหัวเชื้อไทแคปแฮปปี้เดย์เนี่ยหนึ่งกล่องหนึ่งกระสอบผสมเสร็จหว่านไปเลยครับนาสามไร่ หว่านทีเดียวเขียวยันรับท้องเลยครับ ไทแคปจะช่วยในการเร่งรากการเดินรากการแตกกอดี ยืดระยะการเขียวออกไปแล้วไม่แล้วไม่แล้วเขียวใบไม่กล่องครับเขียวใบตั้ง ลำต้นแข็งการแตกกอของข้าวก็จะเพิ่มขึ้นครับผมนี่ เอาชัดๆเอาดีๆเริ่มจะกลืนกินเป็นสีเดียวกันแล้วคือสีชมพูนี่เราให้เห็นชัดๆเลยคือตรงนี้ครับ นี่ นะ ใช้เวลาไม่มากครับเนี่ยเกลี่ยไปเกลี่ยมาเสร็จเหมือนเราผสมธรรมดาเนี่ยเนี่ยเสร็จแล้วแต่ที่นี่จะใช้ปุ๋ยสามสิบศูนย์ศูนย์ของแมวเงิน นี่ พอผสมเสร็จเนี่ยครับเนี่ยแค่นี้ก็ โอเคเนี่ยสีนี้ก็จะกลายเป็นสีชมพูเลยทีเนี้ยตัวไทแคปนี่จะวิ่งเกาะปุ๋ยโดยอัตโนมัติเลยครับ ที่ผสมเสร็จบางคนบอกว่าจะชื้นจะเปียกไหมคือไม่ต้องห่วงครับพอผสมตัวไทแคปเสร็จเนี่ยปุ๋ยจะแห้ง ไม่เปียกไม่ชื้นเก็บไว้ได้นานเลยครับผม ครับวิธีการใช้ไทแคปแฮปปี้เดย์หรือว่าการผสมไทแคปกับปุ๋ย ใช้สามารถใช้ได้ทุกปุ๋ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น สามสิบศูนย์ศูนย์แมวเงิน คือผสมได้ทุกปุ๋ยเลยที่เป็นเคมีถ้าสนใจฝากติดตามแล้วก็ฝากติดตามเพจชาวนาปุ๋ยยาใจสั่งซื้อสินค้าก็โทรมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ หก เก้า เจ็ด หนึ่ง
ครับผม ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ที่กดติดตามขอบคุณครับผม